ป๊าด จนถุงขาด เอามาค้างวันเนี้ยเถอะ
ไปไหนครับผมครับ
ป๊าดทุกคน
ถ่ายวิดีโอมันถ่ายเหรอ
ป๊าด ป๊าดทุกคน โคตรหน่อไม้ค่ะ ได้เยอะมากเลย ป๊าด หมานหมาน ปกติมาจะเห็นแบบแค่นิดเดียวนะ เออ แต่ว่ารอบนี้มาแบบมันเยอะนะคะเพื่อนๆ ก็เลยตื่นเต้นนิดนึง ไม่เคยเห็นค่ะ ไม่เคยแบบได้เยอะขนาดนี้นะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องลูกสาวหล่า Channel ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บหน่อไม้กัน ไม่แน่ใจว่าจะยังมีอยู่ไหมนะคะ เพราะว่าที่เห็นจากภายนอกนี่คือหน่อไม้มันขึ้นสูงยาวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน มันจะมีไหมเนาะ ป่านี้ก็เป็นป่าที่ลูกสาวหล่าเคยมาเก็บนะคะ ในทุกๆปีเนาะ เคยทำคลิปหลายคลิปแล้วค่ะ ปีนี้ก็มาอีก วันนี้พามาเก็บหน่อไม้ค่ะทุกคน ระวังงูนะ
또이, 또이, 말해, 뱀. 뱀, 뱀 조심하라고 말하라고, 뱀.
มัดและซอยอยู่ โอ้ ป่าเดิมเลยค่ะ ป่าที่ลูกสาวหล่าเคยมาเก็บนะคะ ทุกคน รอบนี้มาช้าไปนิดนึงค่ะ มันใหญ่มากแล้ว แต่ก็ยังมีหน่อเล็กๆอยู่นะ เนี่ยหน่ออ้วนๆ นี่ หน่อเล็กๆก็มี อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆต้นตำลึงเลย ไม่น่าจะใช่ตำลึง อะไรก็ไม่รู้ อันนี้อากาเซีย อากาเซียคือไอ้ดอกแคเกาหลีนะคะ เนี่ยต้นดอกแคเกาหลี ดอกมันร่วงหมดแหละ เยอะไหม หลายเลย เออ ขุดเอาดิ โยนมา นี่ หน่อนี้มันแซ่บ หน่อน้อยๆ อันนี้ก็กินได้นะ แต่มันได้แต่ตรงยอด หลายบ่ เออ เอาหน่อน้อยๆแบบนี้ มันแซ่บ อยากเข้าไปมั่งอ่ะ อย่า เพื่อท่านผู้ชมเราทำได้ <laughs> เห็นแต่ตา อันนี้กินบ่ได้เหรอ นี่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 
เรียบร้อยเลย
เออ นี่ก็มีค่ะทุกคน เนี่ยหน่อที่มันเพิ่ง พ้นออกมาจากดินแบบนี้นะ มันจะอร่อย เยอะเลย โอ้ นู้นก็ใช่ นี่ นี่นี่นี่ตัวนั้นอีก นี่ นี่ไง ตอนหนาก็มีแค่นะ ข้างหน้าสองอัน <laughs> โยนมันลงไป ยุง ยุงเยอะ อย่านั่งลงคักหลายระวังงู งูตอดดากดิ อย่านั่งลง
เอาอยู่ว่าหน่อย
เอาแต่ยอดยอดมันน่ะ โอ้ย ดูหน่อนี่สูงมาก เยอะมาก โอ้หมานค่ะค่ะทุกคนหมานหมาน ปกติมาจะเห็นแบบแค่นิดเดียวนะ
อืมก็ครับ
เออ แต่ว่ารอบนี้มาแบบมันเยอะนะคะเพื่อนๆ ก็เลยตื่นเต้นนิดนึง ไม่เคยเห็นค่ะ ไม่เคยแบบได้เยอะขนาดนี้นะ
ให้ไปน้อง
เออ มีแต่หน่อสวยๆ ตื่นเต้น <laughs> ไม่เคยเจอนะคะ เอาจริงๆ ปกติมาก็ได้แค่พอเอาไปแกงนะ แต่รอบนี้คือแบบ มันออกเยอะไง นี่อีกอันหนึ่งยังไม่ได้เก็บ ไม่มีมีด นี่มาตัดหน่อนี้ เออ
หลัง
โอ้ เยอะมาก <laughs> นั่น อันนี้ไม่เอาบ่
มันสูงไป
บ่
เอาไปแม่ต่ำ
เออ นี่ค่ะเพื่อนๆ อ่ะโยนมาเลย เต็มกล่องแล้ว ทางนี้ไม่มี นอกๆไม่มีนะคะ มีแต่ข้างในป่า มาช้าไปนะคะเดี๋ยวจะสูงไปถึงดาวอังคารแล้ว นี่ได้เต็มรังแล้ว ป๊าดจนถุงขาด เอามาค้างวันเนี้ยเถอะ
ไปไหนครับผมครับ
ป๊าดทุกคน
ถ่ายวิดีโอมันถ่ายเหรอ
ป๊าดป๊าดทุกคน โคตรหน่อไม้ค่ะ ได้เยอะมากเลยป๊าดตายตายกินจนเบื่อกันไปขางนึงเลย
ยังมีด้วย
จนถุงขาด <laughs> นี่อยู่นี่
มันมาในคนนี้นะ
โอ้โอ้
เดี๋ยวมานอนนั่นนะ
พอแล้ว
นอนนั่นมันหิวเหงา
ไป
มีกระสอบปุ๋ยบ้านใส่กระสอบไหมกระสอบปุ๋ยเขามีบ่นอนคุณนี่ก่อน
มีแต่หน่ออ้วน
นอนคุณขายผม เอาเสียมาได้หลาย
ไป กลับแล้วค่ะ
สองคนเลยอ่ะเสียเน็ตด้วย
นู่นนู่นตรงนู้นอีกรังหนึ่ง
ไม่ได้ตักเลย
และนี่ก็คือผลงานของเราในวันนี้ค่ะทุกคนได้เยอะสุดๆไปเลย ใครมีเมนูหน่อไม้อร่อยๆแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ